สวัสดีครับมื้อนี้พ่อกับผมเอ็มคันเร่งจมครับ เดี๋ยวไปพามาเบิงรถแมคโครครับ KOBELCO Super X หนึ่งร้อยสี่สิบ LC นะครับ มื้อนี้สิพามาเบิง หนึ่ง
ต้องการขายครับ
ร้อยสี่สิบครับ รถหน่อยนะครับรถรุ่นกลางนะครับ ในหลายปีแล้วครับนี่
จักปีแล้วครับ
เจ็ดแปดปีแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปพามาเบิงภายในครับ โอ้งามเลยครับหนึ่งร้อยสี่สิบ LC
ภายในหกว่ามันยังมีหอดหนูครับ
เป็นรถที่เหมาะนะครับ เหมาะกับการใช้งานครับ เดี๋ยวสิพามาเบิงครับ ภายใน เดี๋ยวพาเบิงหม้อกรองนะครับ หลายคนถามว่าหม้อกรอง หนึ่งร้อยสี่สิบโกเบเป็นแนวใด เดี๋ยวถอดให้พี่น้องเบิ่งครับ หม้อกรองจะเป็นแบบนี้นะครับ บ่คือบ้านเขานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หม้อกรองร้อยสี่สิบครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับนี่ ตัวข้างในนี่จะเป็น ประมาณนี้แหละครับ รูปลักษณ์
โตเกียวสปอร์ตแรง
ห้างพงห้างเพิงเดี๋ยวไปพาพี่น้องไปเบิ้งครับ รีวิวครับเมื่อนี้ แบบจัดเต็มไปเลยกับ Super X หนึ่งร้อยสี่สิบ LC ของโกเบนะครับ นี่นะครับ หม้อน้ำสาม หม้อน้ำตัวหนึ่ง หม้อไฮดรอลิกตัวหนึ่ง นะครับ พามาเบิ่ง สภาพสวยๆครับ สองล้านหามีไฟเอามาเอาเลยครับ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวพารีวิว พี่น้องมาเบิง รูปลักษณ์ของ KOBELCO นะครับ สิพามาเบิงภายในนะครับ ของปั๊มมอเตอร์สวิง รถน้อยนี่จะแคบเติมนะครับ เนี่ยครับ แคบอีหลีครับ ปั๊มมอเตอร์สวิงนะครับ เพิ่งไปตักแกบตักอันนี้มานะครับ ก็จะอันนี้เนี่ย หลายคนถามมาว่า มันเป็นแนวไหนอยากเบิ่งนะครับหลายๆช่อง ฝากช่องน้องไหมครับเอ็มคันเร่งจมครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งเครื่องครับ เครื่องนะครับ ดี ศูนย์ สี่ เอฟ อาร์ นะครับ Made in Japan นะครับ เครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เบิ่งรูปลักษณ์ หม้อน้ำแผงอินเตอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ บ่มีอย่างไรนะครับ เครื่อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับนี่ ตัวนี้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ ปิดไว้ก่อนครับหนูหนูหนูสีเขานะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ร้อยสี่สิบ แอล ซี ครับ จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งปั๊มปั๊มใหญ่นะครับ เดิมๆเลยนะครับนี่ตัวนี้ ไม่แกะกล่องจากศูนย์ครับ ปั๊มนะครับ ของโซล่านะครับ ของดักน้ำ มีสามหน่วยนะครับ กองน้ำมันเครื่องน่าจะ อยู่ตัวบนนะครับรุ่นนี้ ประมาณนี้นะครับแหงกิ๊กนะครับ เป็นปั๊มคาวาซากินะครับ ตัวนี้ของโกเบ แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้าบ่แม่นขออภัยพี่น้อง รีวิวนะครับ อากิล่า อากิล่า จี โอ Spec นะครับ เป็น Super X นะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี นะครับ พามาเบิ่งช่วงล่างครับบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยครับช่วงล่างนี่ สโปเก็ตก็ยังหลายครับ ขอทรงขอโซ่ก็บ่ทันเปลี่ยนครับ สิบอกพี่น้องไว้ว่า ช่วงล่าง แอล ซี นี่จะเป็น ช่วงล่างใหญ่นะครับ ถ้าเขียนเป็น แอล ซี นี่เป็นช่วงล่างใหญ่นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ภายในนะครับ คนขับบ่อยู่ คนขับเมื่อบาท หกวานห้างหนูครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง เดี๋ยวจะรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เปิดกุญแจขึ้นนะครับ เอ ซี ซี ไปตำแหน่ง on นะครับ ขึ้นมา KOBELCO นะครับ อ่า น้ำมันกับโบมี่ครับ ระดับน้ำมันโซล่าต่ำน้ำมันกับโบมี่ครับ รถจอดก็ยังซี่ละ นี่นะครับจะเป็นนั่นเกียร์ความร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มันก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ โหมดมีสองโหมดนะครับ โหมด S กับโหมด H Slow กับ High นะครับ เดี๋ยวจะมีเกียร์เต่าเกียร์ตายนะครับ คันเร่งเร่งอัตโนมัติวอจังซี่นะครับ ปัดน้ำฝน ฉีดน้ำนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะครับ ตำแหน่งสวิตช์ ตั้งนาฬิกาได้นะครับความคมชัดได้นะครับ ครับนะครับ ไปโหมดเดิมนะครับ ส่วน คันเร่งนะครับ จะอยู่นี่นะครับคันเร่ง ปั๊บปั๊บ ช่องแอร์นะครับ ตัวควบคุมแอร์ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีปุ่ม on ปุ่ม auto ปุ่มเปิดน้ำยาแอร์นะครับ ปกติครับ ตัวเดินนะครับ control นะครับ ตัวล็อก control นะครับ control กันยัง นิ่มเลยครับ นิ่งๆครับ สภาพก็ถือว่าโอเคครับ สุดยอด โอ้โอ้โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งอีก รูปลักษณ์ภายนอกโดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาร้อยสี่สิบจะแข็งกว่าสองร้อยนะครับ รถเก่านี่ก็สิอยู่ประมาณ สองล้านสองนะครับ Super X Super เอ็ก เอ็ม นะครับ นี่นะครับ นิ่งๆเลยครับ อาจจะไล่เนี่ยครับ รถเดิมๆ ดากคือรักษาที่สุดนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่องผมเอ็มคันเร่งจมครับ ช่องน้องใหม่ อย่าลืมกด subscribe ผมนำเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม